ไปดูความสำเร็จเรื่องของการจัดงานกันบ้างค่ะ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เผยถึงความสำเร็จของการจัดงาน Countdown สองพันยี่สิบห้า นะคะ พร้อมทั้งเดินหน้ากิจกรรมตลอดปีรับ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กล่าวนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศกว่า สามสิบห้า ล้านคน สูงกว่าเป้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเอาไว้สำหรับผลการจัดงานเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใน สอง พื้นที่ คืองาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า ณ สวนนคราภิรมย์ เขตกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมงานถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อยสอง คน แบ่งเป็นชาวไทยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน และชาวต่างชาติ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คน ซึ่งก็สร้างกระแสเงินหมุนเวียนได้ถึง ห้าสิบห้าล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบหก บาท โดยมีภาพการจัดงานแสดงพลุในช่วงเวลานับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ ที่มีภาพพระปางวัดอรุณ แลนด์มาร์คสำคัญของประเทศถ่ายทอดผ่านสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ช่วยสร้างภาพจำให้ประเทศไทยนั้นเป็น Global Countdown Destination สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกสำหรับงาน Amazing เชียงใหม่ Countdown สองพันยี่สิบห้า นะคะ จัดขึ้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมงาน ห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นชาวไทย สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คน และชาวต่างชาติ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้า คน สร้างกระแสเงินหมุนเวียนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชนก็เตรียมจัดกิจกรรม อีเวนต์ และเทศกาลระดับโลกอย่างต่อเนื่องและคับคั่งตลอดปี ในปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า โดยเริ่มต้นอีเวนต์แรกในเดือนมกราคมนี้นะคะ กับงานตรุษจีนที่จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ ถือว่าเป็น Grand Celebration ในวาระแห่งการเฉลิมฉลองครบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูต ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน กิจกรรมวันสมรสเท่าเทียม เดือนกุมภาพันธ์ก็เตรียมพบกับงาน โมโต จี พี ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนในเดือนมีนาคมนะคะ ก็จะมีเทศกาลไหว้ครูมวย ไทยโลกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในเดือนเมษายนก็จะเป็นเทศกาลเย็นทุ่ล่ามหาสงกรานต์ทั่วประเทศ ส่วนในเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็จะพบกับงาน Music and Mutelu Festival แล้วก็อีกมากมายตลอดทั้งปี